สวัสดีครับ ผมไรเฟิลนะครับ
ก็สวัสดีครับ ผมเอก AEK นะครับพี่ๆ FC วันนี้ก็ผมกับเพื่อนเฟิร์นเนี่ยจะมาหาตกปลานะ ก็คิดว่าวันเนี้ยจะมาตกปลากันสองคน ว่าจะไปเอาปลาเนี่ยไปให้ลุงดิบนะ เราจะขึ้นมาหาลุงดิบกันนะวันนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาหาตกปลากันก่อน ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่าวันนี้แต่รอดูกันนะพี่ๆ FC ถ้าได้เนี่ยผมเนี่ยจะถ่ายให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปหาลุงดิบกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปตกปลาก่อนนะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะ ก็เป็นช่องที่เปิดใหม่นะของเพื่อนผมนะ เพื่อนไรเฟิลนะ ชื่อช่องก็ฝากติดตามให้กันด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วย โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลย ตอนนี้นะก็เพื่อนๆเนี่ยตกปลาเก่งมากเลยนะ รอบที่แล้วนะก็เอาปลาขึ้นไปแบบเล็กนะ ดูกัน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยถ่ายให้ดูเรื่อยๆเลยนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดกล้องก่อน ก็ทีนี้อากาศก็เงียบนะ นี่ก็ตกปลามาได้สักพักแล้ว ปลาช่อน ปลาช่อนตามมาถึงตรงนี้แล้วเมื่อกี้ ตรงนี้ นี่ที่เดิม
ใช่
หัวเบ้อเร่อเลยเมื่อกี้
ต้องกินก็ดีแล้วมั้ง
ตรงนั้นเลยเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะ ต้องทำการเปลี่ยนเหยื่อก่อน
กระดีไก่ชน
เมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะมีปลานะพี่ตีนะ ผมเห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ย เหมือนจะมีแหละ แต่ว่าต้องเปลี่ยนเหยื่อดู
ถ้าเดินตีรถบอลไม่ได้
นี่ก็ครั้งแรกนะมาตบที่นี่นะพี่ตีนะ ก็ลองดู ดูดิด้านนู้นก็น่าตกมากเลยนะฝั่งนู้น แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ก็ครั้งแรกนะที่พากันมาที่นี่ ดูดิฝั่งนู้นเลยนะสวยเลยนะ มันจะเป็นแอ่งด้านนู้นเลยนะมีหินก้อน แต่ว่าตอนเนี้ยเรามามันมีทางลงมาทางเดียวนะ ก็ตกตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวรอหาดูทางก็แล้วกัน ผมน่าจะหาดูทางดูนะ โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินหาดูทางก่อนนะว่าเผื่อจะไปทางไหนอ้อมไปทางนี้ได้หรือเปล่าหรือว่า ผมจะเดินดูทางนู้นนะ ถ้าเดินไม่ได้เนี่ยเราอาจจะเดินอ้อมไปตบด้านนู้นกันดูบ้าง มาก็มาทั้งทีก็ตกให้ทั่วเลยนะ จะเดินไปมาแถวนี้นะ แต่ว่าปลาเนี่ยมีแน่ๆนะ ทีนี้ผมเจอละ แต่ว่ายังไม่เข้าเบ็ดเลย ผมจะขอหาเดินดูก่อนแล้วกัน นี่นะครับพี่ๆสีตอนนี้ก็เปลี่ยนหมายแล้วนะ เมื่อกี้เราอยู่ด้านนู้นนะ เราเดินมาทางนี้ละ เดี๋ยวลองตกดูแถวนี้ก่อน ถ้าไม่ได้ปลานี่ก็เราเนี่ยกลับไปหาซื้อก็ได้นะกลับไปซื้อให้ลุงดิบก็ได้ ถ้าตกไม่ได้ก็คงต้องไปหาซื้อให้แกก็ได้ ไม่ก็ แกน่าจะได้ไก่หรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้เพราะเมื่อวานเนี่ยเห็นว่า วันก่อนเนี่ยที่เล็กขึ้นไปเนี่ยไปกับเพื่อนเฟิร์นนี่เลยนะ เห็นว่าแกเนี่ยไม่ได้ไก่เลย ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะพี่ตีนะก็ต้องเข้าใจว่า พวกไก่เนี่ยมันไม่ออกนะ ดักยากมากไก่ป่าเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราเนี่ยอาจจะไปหาซื้อปลาก็ได้นะ หาซื้อปลาที่ตลาดไปให้แกดีกว่าถ้าไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรมีความพยายามพอนะ ตกไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวตกไปสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวหา น่าจะแบบหาอยู่แถวเนี้ยแหละเดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะเดินไปได้หรือเปล่าฝั่งด้านนู้นนะ อยากเดินไปฝั่งนู้นมากเลย เดี๋ยวต้องหาทางทางนู้นนะ แต่เลาะไปเรื่อยๆ แต่ผมว่าน่าจะมีทางไปอ่ะ แต่ว่าคุยกันไว้แล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยเราเนี่ยจะขึ้นไปหาลุงดิบกัน แกน่าจะอยู่นะเพราะว่า2-3 วันนี้ฝนตกมานะแกก็ไม่น่าจะได้ไปไหน ขอเดินไปดูนะ ด้านหน้าเนี่ย ใหม่นี่ก็น่าตกมากเลยดู แต่ว่ายังไม่เจอนะเมื่อกี้เนี่ยเห็นแล้วปลาเนี่ย2-3 ตัวขึ้นด้านนู้นนะ แต่ว่ามันไม่ยอมกินเบ็ดเลย จะรอดูด้านนี้ก่อนว่า จะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะลองตบมั่งนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยพักมั่ง เพื่อนๆตกมาได้สักพักหนึ่งละ แต่ว่าผมก็มาเนี่ยผมก็พยายามหาดูผักนะ ผักที่ว่ากินสามารถเอาไปทำกินได้นะก็ยังไม่เจอเลย ไม่เห็นว่าจะมีผักอะไรเลยแถวนี้ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวผมกับเพื่อนเฟิร์นเนี่ยเดี๋ยว น่าจะหาทางเดินอ้อมไปทางนู้นแล้วกัน เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งด้านนู้นให้ดูนะ เพราะฝั่งนู้นน่ะสวยมากเลย แล้วก็ดูแบบน่าตกมากเลยนะ หินเยอะด้วย ดูดิสวยเลยนะ มองจากฝั่งนี้ไปเนี่ย แล้วครั้งแรกเลยนะที่เรามากันนะ ที่เนี่ยเป็นหมายแรกที่เราเคยมากัน ไม่เคยมากันเลยนะ แต่ว่ามีปลาด้วยนะ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวผมกับเพื่อนเฟิร์นเนี่ยเดี๋ยวจะหาทางไปฝั่งนู้นแล้วกัน โอเคไป เดี๋ยวตกไปก่อนสักพักนึงนะ ก็นี่ครับพี่ๆ ก็ เดินอ้อมมาแล้วนะ นู่นเดินนะอ้อมมาฝั่งนี้เลย ทะลุมาเนี่ย เดี๋ยวให้กำลังใจกัน เดี๋ยวเราดูเพื่อนเฟิร์นตกกันก่อนแล้วกัน แต่ว่าตรงนี้น่าตกมากเลยนะ สำหรับผมว่าตรงมุมเนี่ยโอเคเลยน่าตกปลามาก สวยมากเลย เดินมาไกลพอสมควรเลยเมื่อกี้ แล้วก็ช่วงเนี่ยเห็ดขึ้นแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นเห็ดเนี่ยดอกใหญ่มากเลย แต่ว่ามันเนี่ยขึ้นกระจายนะ ก็เลย หาเนี่ยยากหน่อย ก่อนนี้ก็ ตกปลามาได้สักพักหนึ่งละ ตกไปเรื่อยๆนะพี่ตีนะ ก็ยังมีเวลาอยู่ คิดว่าเดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยเอาข้าวอะไรขึ้นไปให้ลุงแกทีเดียวเลย ก็ถ้าได้ปลาเลยก็จะโอเคนะ ก็ไม่รีบนะ วันนี้ก็ชิวๆไปเลย ไม่ต้องรีบมากกว่านี้ แต่ใจจริงเนี่ยอยากจะไปตรงนู้นนะนี่กลางหินข้างหน้าเนี่ย แต่ว่าไม่มีทางเดินลงไปนะ ตกน้ำเอา ก็ตกไปเรื่อยๆแล้วกันพี่ซีวันนี้ เพราะว่านี่ก็เดี๋ยวประมาณเที่ยงๆเนี่ยจะขึ้นไปหาลุงนะ เดี๋ยวพาอะไรเพื่อนเฟิร์นเนี่ยไปด้วย ไปกันด้วยกันเลยวันนี้ นี่นะพี่ซีก็ตกปลามาได้สักพักใหญ่แล้ว ก็ปลาเนี่ยยังไม่มีวี่แววที่จะกินเลยนะ ไม่รู้ว่ามันไม่เคยกินหรือเปล่า หรือว่าไม่เคยมีคนมาตบนะ มันเลยไม่กล้าเข้านะ เพราะว่านี่ก็ครั้งแรกที่มาที่นี่นะไม่เคยจะมาเลยนะ ดูดิ บ่ออยู่ในป่าไปเนี่ย แล้วมีทางลงมาฝั่งด้านนู้นนะ แต่บ้านเราเนี่ยอยู่ฝั่งด้านนู้นนะ ผมขับรถมาไกลอยู่ มากันต่อคนด้วย เดี๋ยวก็น่าจะ เดินทางกลับก่อนดีกว่า เดี๋ยวกลับไปหาซื้อปลาที่ตลาดก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรวันนี้ เดี๋ยวขึ้นไปหาลุงแกก็เอาข้าวขึ้นไปให้แกด้วย ที่นี่เงียบมากเลยนะ ดูดิอากาศเนี่ย ดูต้นไม้นะพี่ตี โอ้โห สุดยอดถ้าได้มานอนพักอย่างนี้นะ โอเคเลย ได้ผูกเปลนอนแบบนี้นอนบนต้นไม้แบบนี้ อากาศที่นี่ดีมากเลย เดี๋ยวเราเอาจะไปหาตกปลาแถวบ้านนะที่เพื่อนเฟิร์นเนี่ยตกประจำนะ เดี๋ยวรอกลับไปดู เดี๋ยวคลิปนี้ผมเนี่ยขอ ถ้ายังไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะตอนนี้ก็ยังไม่ได้อะไรแต่ถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะเซฟซีนะ ก็โอเคครับพี่ FC นะก็ เมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยก็เดินไปลองเดินหาดู เห็ดนะแถวด้านนู้นนะ ฝั่งด้านหลังเนี่ย เมื่อกี้นะแต่ว่าเหมือนว่าเห็ดเนี่ยฝั่งนี้มันยังไม่ขึ้นนะเจอแต่เห็ดแบบว่า ดอกเล็กๆอะไรไม่รู้นะ ลองเดินไปดูแล้วแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนๆบอกว่า ปลาเนี่ยมันกัดนะ มันกัดแต่ว่ามันกัดไม่โดนนะมันกัดไม่เข้าเหยื่อนะ เสียดายมากเลยเมื่อกี้ เพื่อนๆเนี่ยลองยับไปดูหลายที่แล้ว ว่ายังไม่ได้เลย ก็ไม่เป็นไรนะก็ เดี๋ยวเราเนี่ยลองกลับไปหาตกดูแถวบ้านดู สักพักหนึ่งดีกว่าเพราะว่าตกมาเนี่ยได้สักพักแล้วปลามันกัดนะเมื่อกี้นะ มันกัดแต่ว่าเหมือนแบบมันกัดแล้วมันคายออกทันนะเพื่อนๆเนี่ยดึงมาไม่ทัน ก็เดี๋ยวรอดูเพื่อนๆไปสักพักหนึ่งก่อน แล้วเนี่ยน่าจะกลับไปหาตกแถวบ้านนะเรามาเนี่ยได้สักพักหนึ่งละ ดิ ที่อากาศเย็นมากเลยนะแดดก็ไม่มีนะ ก็เดี๋ยวรอดูเพื่อนๆไปสักพักหนึ่งว่าปลาเนี่ยจะกัดหรือเปล่า เมื่อกี้เนี่ยกัดแต่ว่ามันคายนะวิดขึ้นมาไม่ทัน วัดมันไม่ได้นะเมื่อกี้แต่ว่ารอบนี้ก็รอดู ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราเนี่ยจะกลับไปดูแถวบ้านแล้วก็ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวขึ้นไปหาลุงดิบกันเลย เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปหาลุงดิบมา2 วันละ อยากขึ้นไปหาแกบ้างนะไม่รู้ว่าแกเนี่ยเป็นไงบ้าง แล้วฟืนแกเนี่ยหมดยังไม่รู้นะแต่ผมเนี่ยจะขึ้นไปหาฟืนให้แกเพิ่มนะ โอ้ลมแรงมากเลยนะ ที่อากาศดีมาก โอ้ถ่ายมานอนแดดอ่อนๆสบายสบาย แต่ว่าที่นี่ก็ห่างไกลจากหมู่บ้านผมเยอะอยู่นะดูที่ฝั่งนี้ก็เขาแล้วเนี่ย เขาทั้งนั้นเลย ก็ถ้ามาเนี่ยไปได้นะ ถ้ากลับทางหมู่บ้านผมเนี่ยกลับได้นะพี่ตีนะเดินขึ้นเขาทางเนี่ยเดินขึ้นไป อ้อมกลับไปโน่นเลยนะเนี่ยลงไปเนี่ยกลับไปถึงที่กระต๊อบที่ผมทำให้ ลุงแกอยู่ได้เลยนะ โอ้แต่ก็เดินไกลมากเลยนะ เดินไปเกือบครึ่งวันกันนะเดินขึ้นไปทางเนี้ย แต่ก็น่าจะไปได้แหละผมว่า แต่ว่าขับรถดีกว่านะนู่นนะเราก็มากับรถเครื่องนะ เฟิร์นนะนู่น ก็เดี๋ยวเราเดินกลับ ไม่ได้หรอกเราต้องขับรถกลับไปดีกว่าถ้าเดินกลับนี้นะตายแน่วันนี้ น่าจะไม่ได้ไปหาลุงแกทีก็น่าจะมืดเลยนะ เราเดินกลับบ้านเลย แต่ว่าถ้าเราขับรถกลับก็ดีกว่าแป๊บเดียวนะ ไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึง ประมาณ10 กว่านาที20 นาทีก็ถึงบ้านแล้วนะถ้ากลับทางนี้แต่ว่าเราจะกลับไปหาตกปลาแถวบ้านดู ก็เดี๋ยวรอดูเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวว่าผมเนี่ยคงน่าจะปิดคลิปตรงที่นี่เลยนะถ้ากลับไปที่บ้านน่าจะไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆ FC ดูนะ ถ่ายทีเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ กระต๊อบลุงดิบเลย เรารอดูเลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปหาลุงดิบนะวันนี้ ว่าเราเนี่ยมีอะไรจะให้ลุงดิบไหม <coughs> ผมเนี่ยก็เตรียมของไว้แล้วแหละจะขึ้นไปให้ลุงแกนะวันนี้ ก็เดี๋ยวรอดูเพื่อนเฟิร์นว่า เพื่อนเฟิร์นเนี่ยจะหาอะไรไม่เดี๋ยวเราเนี่ยถ้าไม่ได้ก็น่าจะ หาซื้อปลาให้แกนะแต่บ้านนี่ก็มีคนมาขายปลาอยู่ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์นี่ก็น่าจะลำบากนะถ้าเป็นพวกเนื้อหมูเนี่ย เอาเป็นพวกปลาดีกว่านะพี่ตีนะราคามันขายจับต้องได้นะ โอเคเดี๋ยวถ้าตกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็เสียดายมากเลยนะเมื่อกี้เพื่อนๆบอกตัวเนี่ยโอ้โหไซส์เนี่ยเป็นโลเลยนะ ตัวใหญ่มากเลยที่เนี่ยแต่ว่าเหมือนจะไม่เคยมีคนมาตก เหมือนจะไม่มีคนมาตกแล้วก็แบบว่าปลาเนี่ยมันเลยไม่เคยเห็นเหยื่อนะ มันเลยไม่กล้ากัดนะ มันกัดเลยไม่เต็มที่เมื่อกี้นี่มันกัดไปแต่ว่ามันคายออกทันนะ ไม่งั้นเนี่ยโดนแน่นะ ไม่เป็นไรครับพี่ FC เดี๋ยว เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะพี่ FC นะเดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะปิดคลิปตรงนี้แหละ เพราะว่าเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวรอดูเพื่อนๆไปสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับไปหาตกแถวบ้านแล้วก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะพี่ FC นะก็ก่อน เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ FC นะเพื่อนๆเนี่ยก็อยู่นู่นนะนี่ ตกปลาอยู่ตรงนี้นะ ก็โอเคครับพี่ FC ก็ยังไงก็ฝากติดตามเพื่อนผมด้วยนะ ชื่อช่องไรเฟิลนะเพื่อนพี่ FC นะก็เอาเป็นกำลังใจให้แกด้วย ก็ทำเปิดช่องใหม่นะแต่แกเนี่ยก็เคยไปหาลุงดิบมา2-3 ครั้งแล้วล่ะ ผมก็เคยพาไปครั้งหนึ่งนะแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ถ่ายนะ แล้วก็แกก็ไปคนเดียวแล้วก็รอบอีกรอบสุดท้ายที่ไปจะไปกันเล็กนะ เหมือนจะเอาปลาขึ้นไปให้เล็กให้ลุงแกด้วย แต่รอบนี้ก็ไม่รู้นะแต่ว่า ไม่มีก็เดี๋ยวหาซื้อก็ได้ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมกับเพื่อนเฟิร์นเนี่ยน่าจะ ขอตัวกลับก่อนนะครับพี่ FC นะโอเคครับสวัสดีครับ